สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ ออกกำลังกายยังไงกันนะให้ดีที่สุดกับร่างกายของเรานะคะ วันนี้เราอยากจะมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเราก็ออกกำลังกายอยู่เราวิ่งทุกวันเลยวันละชั่วโมงนึงเราโยคะยืดเหยียดเราโฟลว์ทุกวันเลยหรือว่าเราเล่นหน้าท้องทุกวันเลยแบบนี้น่าจะเป็นการออกกำลังกายที่ดีกับร่างกายแล้วหรือไม่นะคะแดงมีข้อมูลหนึ่งมาฝากกันค่ะคือจริงๆการออกกำลังกายเนี่ยทำให้หัวใจได้เต้นเลือดได้สูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นการขยับร่างกายด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่แต่การออกกำลังกายที่จะดีที่สุดต่อสุขภาพก็คือการออกกำลังกายสลับส่วนค่ะหมายความว่าเราไม่ควรยึดติดกับการออกกำลังกายในแบบที่เราชอบแล้วก็ออกแบบนั้นไปอย่างเดียวเช่นคนที่ชอบวิ่งนะคะเราก็วิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งทุกวันโดยที่ไม่ได้ออกกำลังกายยืดเหยียดในส่วนอื่นๆหรือว่าคนที่ชอบโยคะยืดเหยียดอย่างเดียวไม่ได้ไปออกกำลังกาย cardio หรือว่าออกเน้นในส่วนอื่นบ้างมันก็จะไม่ได้ได้ในส่วนนั้นนะคะการออกกำลังกายที่ดีที่สุดต่อร่างกายก็คือการออกกำลังกายโดยการขยับให้ครบไปทุกส่วนค่ะอย่ายึดติดอยู่กับสิ่งที่เราชอบออกกำลังกายส่วนนั้นส่วนเดียวเล่นหน้าท้องก็เล่นหน้าท้องจะให้มีก้นก็เล่นก้นนั่นเป็นการทำให้ดูดีเฉพาะส่วนแต่ถ้าจะดีที่สุดกับการไหลเวียนเลือดของร่างกายต้องออกกำลังกายสลับส่วนและออกกำลังกายสลับกันไปทุกวันนะคะคลิปต่อไปนะคะแดงจะมาแนะนำสามจุดสำคัญที่เราควรต้องบริหารเพื่อขจัดภาวะติดขัดในร่างกายและทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้นจะเป็นจุดไหนบ้างมาติดตามกันในคลิปหน้านะคะวันนี้หมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ